คลิปนี้ยังไงกี
ไงพี่
เขาตีไข่ใส่ถ้วยนะแล้วก็ตีตีตีคนๆแล้วก็เอามาใส่กระทะใส่กระทะเสร็จแล้วตัดขนมปังแบ่งครึ่งแล้วก็ใส่ลงไปใส่ลงไปเสร็จแล้วก็พับไข่นะแล้วก็ใส่ชีสแล้วก็พับเป็นสองครึ่งอ่ะประกบกัน
ยังไงอะ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ประกบกันอ๋อได้
ครึ่งหนึ่งขนมปังครึ่งหนึ่งเออมันก็มีชีสอยู่ข้างในมันก็น่ากินนะ
ค่ะค่ะ ไหนองค์จ้าน่ากิน
ลองทำดูไหม
ได้พี่ลองทำดูค่ะ
อ้าวโอเค
ทำไงพี่
อ่ะอันแรกพี่จะตีไข่นะแล้วหนูก็ตัดขนมปังครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ผ่าครึ่งเลยเนาะ
อ่าแต่เขาไม่ใส่ไม่ปรุงรสอะไรเลยนะ
แล้วมันจะอร่อยเหรอคะ
ก็ลองดูถ้าเกิดว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเราก็เราค่อยปรุงรสเอาใหม่
แล้วชีสทำไงอะพี่
แล้วก็ชีสเดี๋ยวมาใส่ประกบกับขนมปังทีหลังแบ่งครึ่งเลย
หั่นมันครึ่งเนาะ
อ่าตัดแบ่งครึ่งอย่างนั้น
แต่ในนั้นมันใส่ครึ่งเดียวอะหนูขอสองได้ปะ
อ้าวได้สิแล้วแต่เราเลยไม่เป็นไร
อ่าหนูประกบ
ใส่เยอะยิ่งอร่อย
ค่ะ
อ้าวโอเคต่อไปเราก็
ใส่เนยปะใส่เนยนิดๆเนาะ
อ่าเปิดเตาก่อนนะเดี๋ยวพี่เปิดเตาก่อนนะอ้าวใส่เนยลงไป
เอาเยอะไหมพี่
ว้าวไม่ต้องเยอะมากอะเพราะว่าเขาให้แค่ติดก้นกระทะไม่ให้ไม่ให้ติดก้นกระทะเฉยๆนะครับโอเคได้เลยรอเลยละลายแป๊บนึง
พอนะ ค่ะ
นี่กิ้งเนยอย่างนี้
ให้หนูทำได้ไหมอะ
เอาลองดูสิได้เลยได้เลย
อยากอยากหนูอยากทำอะ
หอมเนยขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมนี่นะครับจะใส่ได้เหรอ
ใส่เลยใส่ใส่เลยนะคะ
โอเคใส่เลย เหมือนไหมเนี่ย
เหมือนดิ
อ้าวเสร็จแล้วก็เอาขนมปังวางเลยนะหนูไม่ต้องรอให้มันนั่นนะ
ไม่ต้องรอเหรอคะ
ใช่ครับวางเพื่อจะพับได้อ่ะ
มันจะพับได้ไหมอะพี่วางงี้นะ
ได้
อ๋อแล้วเขาก็กลับดิเขาก็กลับด้านเดี๋ยว
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวเราเขากลับมามันก็จะพับใกล้นิดนึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเห็นเขา ไม่ใช่หนูเห็นเขากลับแบบนี้ด้วยพี่
อ๋อกลับขนมปังเออใช่เนาะมันจะได้นั่นใช่ถูกถูก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เมื่อกี้หนูมองอยู่
ถูกถูก
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเบาไฟก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้
แล้ว แล้วก็พับสี่ด้านใช่ไหมพี่
พับสี่ด้านเฮ้ยหนูเขาเอาชีสใส่ก่อนหรือเปล่าครับ
จะเป็นยังไง พับก่อนพี่แล้วก็กลับ
อ๋อครับ
ที่หนูเห็นน่ะเมื่อกี้เนี้ยมาทำแบบนี้
อ๋อ อ๋อโอเค นี่พับได้แล้วเนาะ
มันพับได้แต่หนูจะพับได้เปล่า
<laughs> ดูท่าทางจะเละครับทุกคนเอ้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่อันนี้ก็หยบไปทางนู้นหน่อยครับนั่นแหละ
ได้ได้ แล้วก็กลับใช่ไหม
อ่า พับครึ่งก่อน
กลับก่อน
เอาเหรอกลับนะเอางั้นก็ทำ
กลับ พี่อะกลับ
<laughs> ก็ให้พี่ทำคนเดียวหนูทำคนเดียวอ่า
แล้วก็ใส่ชีสแบบนี้
อ๋อ
หนูเห็นแต่มันจะละลายเหรอพี่
โอ้ย ชีสแล้วเหรอ
ใช่
ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งทีชีสเรา
แล้วข้างล่างมันจะไม่ไหม้เหรอพี่
ก็เห็นกับพับครึ่งไปอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็พับเลยเนาะ
ใช่ครับพับเลยพับเลยเพื่อให้ความร้อนมันอบชีสไงให้ความร้อนมันอบชีสแล้วมันละลายแต่ไว้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าพี่เบาไฟแล้วได้เลยนั่นแหละถูไปถูมา
อ๋อได้ได้ ถูไปถูมา
อ่านะเดี๋ยวพี่ขอไอ้ทัพพีหนะครับ
ไม่แล้วมั้ง
ไม่ไหม้ชีสมันจะไม่ยืดอะดิใช่
เหรอ งั้นเราเราเราลองกลับไปอีกข้างหนึ่งได้ไหม
กลับอีกข้างหนึ่ง
อย่างนี้เอ่อ
นี เฮ้ยนี่สวยนี่สวยเนี่ยสีมันไข่เจียวแล้ว
สีสวยสีสีได้สีได้
ใช่ใช่แต่พี่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เรามารอลุ้นกัน
เนยเออเรามารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์
ครับ กดแชร์
กด subscribe
ให้กับช่อง Win Win Channel ด้วยนะครับ
ด้วยนะคะโอเคพี่ตักใส่จานเลยเหรอคะ
ใช่ครับตักได้เลยเสร็จแล้ว
อุ้ยชีสยืดออกมาข้างนอกเลยอะ
อุ้ยเหรอคิดไหลเลยเหรอ
ใช่เยิ้มแล้วเยิ้มแล้วเยิ้มแล้ว
อุ้ยน่ากินว่ะ หืมหอมอ่ะหอมกลิ่นสุดยอดเลยอ่ะเอ
หอมมาก
อ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนหั่นกันนะคะ
ครับเอาอย่างนี้เลยเนาะอ่าไม่ใช่งั้น
อันนี้นะ
ใช่
เฮ้ยน่ากินนะเฮ้ยดูดู
หั่นให้เป็นคำ
ป้าดูชีสดิ
เฮ้ยแน่ชีสยืดเลยอ่ะเยี่ยมเลยโอ้นี่
เฮ้ย ชีสไหลแล้ว
ชีสไหลเป็นลาวาเลยนะ
แล้วเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นไงรสชาติอ่ะป้า
ครับ อ่ามามาของพี่นี่ครับเสร็จแล้วครับในเมนูชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไข่ชีสขนมปังเฮ้ยได้ปะวะ
ไข่ไข่ไข่เจียวขนมปังได้ไหม
มุ้ยมันโบราณไป
เหรออุ้ยชีสไหลเร็วๆเชียร์
เชียด
อืม
อร่อยอ่ะมันเค็มๆเนาะ
อืม
เรื่องเค็มของชีสอยู่แล้วมันมีความเค็มของชีสอยู่แล้วค่ะ
ออกเค็มๆของ ออกเค็มๆ
อืม
แต่ถ้าจะให้ดีก็ใส่ซอสมะเขือเทศก็
ผมว่ากำลังดีแล้วนะพี่
เหรอใช้ได้นะอืม
ใช่เพราะชีสมันออกเค็มๆอยู่แล้วคลิปนี้ถือว่าสำเร็จค่ะ
สำเร็จอีกแล้วนะครับ
สำเร็จทุกคลิป
<laughs> โอเค
ค่ะ
ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันฝากช่องไปแล้วใช่ไหม
ค่ะใครอยากให้เราทำคลิปอะไร
อืมคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยครับ
คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะค่ะ
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ